โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมชมรมลูกหนังได้ที่ แอท เอ็ม วี พี สามสิบสาม ครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีนะครับบิ๊กแมตช์พี่จะเลือกเกมเวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้า ฟุตบอลยูโรปาลีกนัดที่สองในรอบลีกเฟสนะครับโรม่าจากอิตาลีจะเปิดบ้านเจอกับลีลจากฝรั่งเศสครับโรม่าเนี่ยเกมแรกรายการนี้บุกชนะนีซมา สองหนึ่ง นะครับสุดสัปดาห์เล่นในลีกก็เปิดบ้านชนะเวโรนามา สองศูนย์ ครับกาสเปรินียังไม่มีรอนไบลี่แล้วก็ปาโลดีบาล่าที่ยังเจ็บนะครับเกมรับก็น่าจะเป็นมันชินีเอนดิก้าเนี่ยลงแน่ๆตรงกลางแบรนด์คริสตันเด้นะครับแนวรุกตัวเลือกเพียบครับลอเรนโซเปเยกินนี่มีเซฟานเอลชาราวีนะครับอาเตมดอบบีกรวมไปถึงเอวานเฟอร์กูสันที่ไปยืมตัวมาจากไบรตันนะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถม หนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ในขณะที่ลีลเนี่ยเกมแรกรายการนี้เปิดบ้านชนะบรานมา สองหนึ่ง แต่ว่าสุดสัปดาห์ในเกมลีกไปแพ้คาบ้านให้กับลียงไป ศูนย์หนึ่ง ถือว่าเสียฟอร์มนะครับบรูโน่เกเนซิโอกุนซือครับก็มีซานโตสคุมเกมรับตรงกลางก็มีนาบิลเบนทาเลบนะครับอายามาก้าแนวรุกฟิลิกคอเรอาฮาราวฮาราซันนะครับกองหน้าโอลิเวียชิรูตัวเก่าครับเจอกันล่าสุดโอ้โหครั้งเดียวเลยครับอุ่นเครื่อง สองพันสิบเก้า ตอนนั้นโรม่าชนะ สามสอง ก่อนเกมตามนักเสือโรม่าเป็นต่อนะครับเอาง่ายลีลดันไปหลุดในเกมลีกสุดสัปดาห์ครับในขณะที่โรม่าเนี่ยชนะมา สาม นัดติดต่อกันทุกรายการอยู่ในช่วงกำลังมั่นใจแถมเล่นในกรุงโรมด้วยครับพี่เห็นมองว่าบอลคู่เนี่ยบ้านใครบ้านมันครับโรม่าเล่นในบ้านดีกว่าครับจะเปิดบ้านเบียดอย่างน้อยหนึ่งประตูให้เชียร์โรม่าเป็นคลึงหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย